เหรียญงูเล็กหลวงพ่อเอีย วัดบ้านด่าน จังหวัดปราจีนบุรี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนื้อกระไหล่ทองลงยาสีแดง เหรียญสวยมาก ที่ระลึกในงานทำบุญ เจ็ดสิบสอง ปี หลวงพ่อเอียกิติโก ในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ส่วนใหญ่จะเรียกว่าเหรียญงูเล็ก เพราะมีรูปงูสองตัวอยู่ด้านข้างซ้ายขวา นับเป็นรุ่นสุดท้ายที่ทันท่าน สุดยอดประสบการณ์ ปัจจุบันพบเห็นน้อย หายากมาก น่าใช้ น่าบูชามากๆนะคะ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน จังหวัดปราจีนบุรี ท่านนับเป็นสุดยอดพระเกจิอาจารย์อันดับต้นๆของปราจีนบุรีอีกท่านหนึ่ง ในยุคหลังปี สองพันห้าร้อย ซึ่งท่านจะเก่งด้านวิชาอาคมอย่างมาก และท่านสำเร็จวิชากสิณ สามารถใช้วิชาอาคมต่างๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ เช่นสามารถรู้วาระจิตของผู้ที่ไปกราบสักการะ สามารถล่องหนหายตัว เสกสิ่งของให้เปลี่ยนสภาพกลายเป็นสัตว์คล้ายหลวงปู่สุข ที่เสกหัวปลีให้เป็นกระต่าย ในเรื่องความเข้มขลังและพลังจิต เชื่อกันว่าหลวงพ่อเอียไม่เป็นรองพระเกจิท่านใดๆในรุ่นเดียวกัน ท่านเก่งจริงไม่เป็นสองรองใคร หลวงพ่อเอียท่านบวชตั้งแต่เป็นสามเณร เป็นผู้ที่สนใจศึกษาด้านวิชาอาคมต่างๆมาตั้งแต่วัยเยาว์ เมื่อบวชเป็นสามเณร ทราบว่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าโด่งดังมากในยุคนั้น ท่านจึงได้เดินทางไปขอเรียนวิชา ซึ่งเป็นช่วงปลายชีวิตของหลวงปู่สุข ในรุ่นนั้นที่เรียนวิชาก็มีหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้ง หลวงปู่สุภาเป็นต้น นอกจากหลวงปู่สุขก็ทราบว่าหลวงพ่อเอียได้เรียนวิชากับหลวงปู่โกลั่นฟ้าแห่งประเทศลาว ซึ่งตามประวัติลูกศิษย์ของหลวงพ่อเอียบอกว่าท่านเก่งพอๆกับสำเร็จลุนแห่งนครจำปาสักเลยทีเดียว เหรียญงูเล็กหลวงพ่อเอียรุ่นนี้ปัจจุบันพบเห็นน้อย หายาก น่าเก็บน่าบูชามากๆนะคะ เหรียญนี้สวยมาก ลงยาเต็มๆ กระไหล่ทองสวยมาก พุทธคุณสูงทุกด้าน สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ